Hello everybody สำบายดี สวัสดีจ้า Hello 大家好。 今日冇氣冇力啊，今日啊。 Come on everyone, come to join with me. มาเด้อจ้า มากินเด้อจ้า ถึงเวลากินเด้อจ้าพี่น้อง ถึงเวลากินก็มาพ้อกันคือเก่ากับเวลาเดิมแล้วจ้ะ มาเด้อจ้า วันนี้มีอะไรกิน วันนี้กินซูชิจ้า วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นจ้า 今日食日本菜。 วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นจ้า มาเด้อจ้า โอ้ย ไม่ได้เอากระดาษมาได้อีพ่ออีแม่ เอากระดาษก่อน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน Today I have Japanese food. มื้อนี้ก็สิกินเผ็ดกินเปรี้ยวบ่ได้จ้ะ วันนี้กินเผ็ดกินเปรี้ยวไม่ได้จ้า เพราะว่าปวดเหงือกจ้า เหงือกบวม ก็เลยมาซื้ออาหารญี่ปุ่นกิน ก็ไม่รู้จะกินอะไรแหละ 今日食日本嘢啊，食日本啊壽司，今日食壽司。因為咧，隻牙肉痛啊，牙肉腫痛啊，食唔到酸辣嘢啊，今日。咁啊，食呢啲啦啊，過嚟一齊食啊，大家。Come on, come to eat with me today. I have Japanese food, sushi. กินแล้วก็อร่อย <laughs> มีหลายอย่าง มีปลาหมึก มีสองปลาหมึก มีหอย มีกุ้ง มีปลาแซลมอน มีปลาไหล เบียร์นี่ไข่อะไรเนี่ย ไข่ปลาหรือไข่ปู うまいね。ซื้อเป็นเซตมา กินง่ายๆแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวจ้า มีของกินอยู่ในตู้เย็นนะ มีของกินอยู่เยอะแยะแหละ แต่กินไม่ได้จ้า เผ็ดเปรี้ยว กินเผ็ดไม่ได้ Come on, everyone. Come to eat with me. Sushi, today I have sushi, Japanese food. おいしいね。
มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า อาหารญี่ปุ่นมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ ใครเคยกินอาหารญี่ปุ่นก็พอจะรู้รสชาตินะ โอ้ยสิ พรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านด้วยจ้ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปกินเลี้ยงจ้ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ จะไปกินเลี้ยงวันไหว้พระจันทร์รวมญาติจ้ะ ไปกินเลี้ยงรวมญาติ ญาติพี่น้องมากินข้าวด้วยกันรวมกันจ้า วันไหว้พระจันทร์ พรุ่งนี้น่ะ คลิปเนี่ยฉันถ่าย คลิปเนี่ยวันนี้ฉันถ่ายวันศุกร์นะ ก็จะวันเสาร์นี่แหละ ถึงจะได้เห็นน่ะ ก็พอดีวันที่ 10 เนี่ยฉันไม่ว่างจ้ะ ก็วันนี้แหละ ฉันถ่ายคลิปวันนี้ ฉันทำคลิปวันนี้ พรุ่งนี้ฉันลงคลิปนะ ก็จะเป็นวันเสาร์ จะเคี้ยวก็เจ็บเหงือก กินเผ็ดนิดๆหน่อยๆไม่ได้ เหงือกอักเสบ เฮ้ย ฉันเป็นคนที่กินอะไรไว ฉันพยายามกินให้ช้าลงแต่มันก็ยังไม่ช้าอยู่ดีอะ ฉันทำอะไรไว จะกินจะอะไรก็ไวไปหมด แต่ไอ้นอนน่ะนอนช้า นอนช้าละนอนวันละ5 ชั่วโมง วันคืนนึงฉันนอน5 ชั่วโมง5 ถึง 6 ชั่วโมงแค่นั้นแหละ ฉันก็ตื่นแล้วฉันตื่นเช้า ตื่นแต่เช้าสามีลูกไปออกนอกบ้านฉันก็ตื่นแล้ว ตื่นมาทำงานทำงานบ้านนี่แหละมันนอนไม่ได้จ้ะฉันพอฉันอายุเยอะเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วนะฉันนอนไม่ค่อยได้ฉันไปหาหมอฉันไปปรึกษาหมอละหมอฉันว่าหมอเขาว่าฉันเป็นวัยทองเริ่มเป็นวัยทองฉันเป็นมาหลายปีแล้ว <laughs> วัยทองนะฉันเป็นมาวัยทองตั้งอายุยังไม่50เออเป็นวัยทองตั้งอายุยังไม่50 เป็นมาหลายปีแล้ว ทีนี้ก็ มันนอนไม่ค่อยหลับกลางคืนเนี่ย ถึงจะเปิดแอร์ก็แล้วแต่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนนอนไม่ได้ โอ้ย ทรมานกันนะ มันหงุดหงิดมันยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกมันอยู่ไม่สุขนะ ไอ้สมองก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยชอบคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ทีนี้ก็นอนไม่หลับกลางวันก็ไม่นอนกลางวันก็ไม่นอนนะกลางวันก็อยากจะนอนก็นอนไม่ได้นะ ถ้าเรานอนกลางวันแล้วกลางคืนเราก็นอนไม่ได้อีกอะใช่ไหมล่ะ เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ฉันเริ่มจะดีขึ้นแล้วฉันเริ่มนอน ฉันเริ่มกลางคืนนะนอนได้ แต่ฉันนอนไม่เยอะ ฉันนอน5 ถึง 6 ชั่วโมง แต่ก่อนนะฉันนอนวันละ3 ชั่วโมงเอง แต่ก่อนที่ฉันเป็นอาการหนักๆน่ะ ตอนที่มันอาการหนักเลยนะฉันนอนแค่3 ชั่วโมง เออ ทีนี้มันก็ไม่สบายอ่ะทีเนี้ย ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว เริ่มจะทรงตัวแล้ว เริ่มจะชินกับอาการของมัน โอ้ยเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วจ้ะ เนี่ยฉันจะกินอะไรก็แล้วแต่นะ ลูกผัวฉันไม่เคยว่าไม่เคยห้ามนะฉันจะกินอะไร ฉันอยากกินอะไรเนี่ย ไม่เคยห้าม บอกถ้าไม่ทำกับข้าวก็ไปซื้อเขากิน บอกเห็นทำกับข้าวกินทุกวันนะนะ ฉันก็ไม่รู้จะกินอะไรนะวันๆฉันก็ไม่รู้จะกินอะไร ฉันก็เลย ทำอาหารไทยมั่งทำกับข้าวผัดหมี่ผัดอะไรกินมั่งก็แล้วแต่ ฉันก็กินไปอย่างนั้นแหละนะ บางทีนึกอยากบางทีก็ไม่นึกอยากหรอกฉันก็กินไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าฉันกินแล้วฉันอร่อยไหมฉันอร่อย กินแล้วมันก็อร่อยละจ้า <laughs> ฉันพยายามนึกไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ ฉันไม่พยายามไม่นึกของกินอ่ะเพราะว่านึกแล้วมันก็ทำกินอ่ะ เวลาทำทีแล้วมันเยอะมันเยอะแล้วทีนี้ฉันกินคนเดียวนะ ไม่มีใครกินด้วยนะมันเป็นแบบนี้ ฉันพยายามนึกกับข้าวที่ฉันกินน่ะพยายามอย่านึก พยายามทำสติอย่านึกกับข้าว เพราะว่ากินเยอะแล้วมันอ้วน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ก็เที่ยวหลังก็พยายามทำกับข้าวไทยให้น้อยหน่อย ทำกับข้าวไทยน้อยหน่อยแล้วกันก็ไปซื้อมากินแล้วกันนะ ซื้อเอากินก็ประหยัดหน่อยไปซื้อเอากินก็ไม่ค่อยแพงก็ได้ว่าทำเองนะ โอ้ยเป็นพันแล้วทำเองนะ <laughs> อาหารไทยแพงจ้า 我話我平時煮泰國嘢食咧，泰國嘢係好貴嘅，大家啊，貴咧平時買餸嚟煮飯，我咪食嗰啲泰國嘢啊，買啲材料啲嘢好貴嘅，啊唔係食整食一餐都好貴㗎啊，所以咧少啲煮咧，出去買買嚟食咁就算㗎啦嚇。咁啊，遲啲我煮啊少泰國嘢，我食少啲啦。食一個月啲錢都唔少㗎啦嚇！啲泰國嘢好貴啊，話俾你聽。บางทีนะฉันทำแกงหม้อหนึ่งเนี้ยฉันกินไป3-4 วัน พอจะกินวันที่5แล้วทีนี้มันรู้สึกว่ามันแช่ตู้เย็นไว้นานแล้วไง มันไม่สวยแล้วฉันก็ต้องทิ้งอ่ะ กินทิ้งกินขว้างนะฉันอ่ะ <laughs> ไอ้เรื่องกินนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก โอ้ย ไม่กินสารพัด กินไม่อดไม่อยากเลยเด้อพี่น้อง กินไม่เคยอดไม่เคยอยาก สารพัดจะกินนะ จะกินอะไรก็มีหมดนะ ไม่ได้อดหรอกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเด้อ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ที่อยู่เมืองไทย เดี๋ยวจะหาว่าอยู่เมืองนอกกินอดอยาก ไม่ได้อดไม่ได้อยากหรอกจ้า ไม่ต้องเป็นห่วง มีกินมีใช้ <laughs> มีกินมีใช้ไม่ได้อดอยากหรอกจ้า ไอ้ที่อยากกินมันบ่มีแค่นั้นเอง ไอ้ที่นึกอยากกินนะมันหายากๆ มันไม่มีแค่นั้นเอง หมดแล้ว <laughs> อันนี้สั้นๆ แล้วกันนะ สำหรับใครที่วันเกิดและสุขสันต์วันเกิดนะ Happy Birthday 邊個生日祝你生日快樂啦嚇，簡單啲啊，今日。 กินอิ่มแล้วก็จะไปเลยจ้ะพี่น้อง คลิปเนี่ยก็จะลงทุกวัน ก็มีคลิปลงทุกวันนะ ก็เจอกันทุกวันนั่นแหละ ไปแล้วจ้า ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้า 再見啦大家，第日再見啦大家啊。咁啊，今日走先啦。咁啊，祝你啊，中秋節快樂啊，開開心心啦，身體健康啦，諗嗰樣得嗰樣啦嚇，至緊要開心啊，搵多啲錢啊，個個都發達哦。中秋節快樂，สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า